โจทย์ข้อนี้นะคะเป็นโจทย์ข้อสอบเข้ามหิดลรอบ2เนาะ โจทย์เขาไม่ได้วาดรูปมาให้นะคะอันนี้พี่วาดให้นะ สี่เหลี่ยมคางหมูรูปหนึ่งมีเส้นทแยงมุมยาว3และ5นะคะ ส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมจุดกึ่งกลางด้านที่ขนานกันของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยยาว2หน่วยนะคะก็ตามรูปเลย ให้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ โจทย์ข้อนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าเราต้อง วาดเพิ่ม นะเพราะว่ามีแค่นี้ ไปหาพื้นที่สี่เหลี่ยมก็จะลำบากนิดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นพี่จะลากเส้นเพิ่ม2เส้นนะคะเส้นแรกคือ เส้นที่ขนานกับ ตัวนี้นะคะลากจาก จุดนี้นะคะ มา ถึงด้านคู่ขนานด้านล่างนะคะ เส้นโดยที่เส้นนี้กับเส้นนี้กับเส้น2หน่วยนี้ขนานกัน เนาะ แล้วก็ไล่เส้นหนึ่ง ลากให้มันขนานกับ เส้นทแยงมุมสักเส้นหนึ่งอันนี้พี่ ลากให้มันขนานกับเส้น5หน่วยเส้นยาวนะคะ พี่ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ นี่พี่ ใช้ เตรียมรูปไว้ให้แล้วนะคะเพื่อความเร็ว เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันเนาะอย่างที่พี่บอกนะคะเส้นนี้กับเส้นนี้พี่ลากขนานกันนะคะ แสดงว่า ระยะ ถ้าพี่กำหนดว่าระยะ ความยาวด้านคู่ขนานด้านบนเป็น 2x นะคะแล้วก็แบ่งกันอย่างละ x ความยาวด้านคู่ขนานด้านล่าง 2y แล้วก็แบ่งกันอย่างละ y เนาะ แล้วก็พี่ลากลักษณะนี้นะพี่จะได้ว่าระยะตรงนี้เป็น x นะคะ ถูกไหมเพราะว่า ด้านนี้กับด้านนี้มันขนานกันนะคะถ้านี้ x นี่ก็ x ด้วยห่างกัน ระยะห่างระหว่าง จุดใดๆที่ของเส้นที่ขนานกันก็จะเท่ากันนี่ x นี่ก็ x นะ ส่วนไอ้ตัวข้างล่างนะคะ เส้นระยะตรงนี้กับระยะตรงนี้ก็จะต้องเท่ากัน ระยะตรงนี้มัน 2x ใช่ไหมระยะตรงนี้ก็จะ 2x ด้วย นะ เดี๋ยวไปอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นน้องจะเห็นว่าพื้นที่ สี่เหลี่ยมคางหมูที่เขาถามถึงเนี่ย พื้นที่ นะสูตรของมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูงใช่ไหม ก็มี 2x ผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ 2x บวก 2y นะคะ ความสูง นี่ก็ h ใช่ไหม พี่ทำไว้นี่เนาะนี่ x เราก็จะเห็นว่ามันจะเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมข้างล่างนี้ เห็นไหมสามเหลี่ยมตรงนี้สามเหลี่ยมสีเขียวเนี่ยที่พี่กำลังจะวาดให้ดู ถ้าน้องหาพื้นที่ สู่พื้นที่สามเหลี่ยมนะถ้าเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียวเนี่ยมันก็จะมี พื้นที่เป็น1/2คูณฐานมันจะกลายเป็น 2x บวก 2y ใช่ไหมคะ ใช่ไหมตรงนี้ระยะตรงนี้ก็คือกลายเป็น 2x บวก 2y แล้วก็คูณสูงเหมือนกันนะคะ ก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมกับสามเหลี่ยมสีเขียวกับ สี่เหลี่ยมคางหมูที่เขาถามถึงเนี่ยมันจะเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะ ย้ายมาหาพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้แทน เราจะหายังไงใช่ไหม เราก็หา x บวก y ก่อน ต้องสังเกตดีๆนะ x บวก y เนี่ยมันคือระยะตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม วันนี้ x นี่ y ใช่ไหม ระยะเฉพาะสีฟ้าเนี่ยจะเป็น x บวก y นะคะ และระยะสีแดงตรงนี้ก็จะเป็น x บวก y ด้วยถูกไหมเพราะว่าตรงนี้จะกลายเป็น y ลบ x แล้วมันจะไปบวกอีก 2x ตรงนี้มันจะกลายสีแดงเนี่ยทั้งหมดจะกลายเป็น x บวก y นะคะ แสดงว่า พื้นที่สามเหลี่ยมที่เรา ต้องการหาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ มันจะมี3ใช่ไหม มี5จริงแล้ว มี3มี5มี 2x บวก 2y ใช่ไหม แล้วก็มีระยะมาตั้งฉากระยะมาแบ่งครึ่งที่แบ่งครึ่งมันจะยาวแค่2หน่วยถูกไหม เพราะไอ้เส้น2หน่วยตรงเนี้ย มันคือเส้นที่ลากจากจุดยอดมาแบ่งครึ่งฐานใช่ไหมคะ แบ่งขึ้นไปอย่างฝั่งละ x บวก y เพราะฉะนั้นเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยม ก็หาได้เพราะเรารู้ พอเรารู้ข้อมูลแหละถ้านี่ h เนาะ ตอนนี้กำหนดนี่เป็น z แล้วกัน z นะ พื้นที่เฉพาะตรงนี้ก็จะกลายเป็น x บวก y ลบ z ใช่ไหม แสดงว่า แล้วก็ระยะตรงนี้จะเป็น x บวก y ใช่ไหม แสดงว่า3กำลัง2ใช่ไหมครับพีทาโกรัส3กำลัง2จะเท่ากับ h กำลัง2บวกกับ x บวก y ลบ z ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ แล้ว5กำลัง2นะ ก็จะเท่ากับ h กำลัง2บวกกับ x บวก y บวก z ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็2กำลัง2ก็เท่ากับ h กำลัง2บวก z กำลัง2นะคะ ตัวนี้ถ้าเราเอาสมการ2ตัวนี้รวมกันเนาะ เราก็จะได้เป็น3กำลัง2กับ5กำลัง2ก็เป็น34ใช่ไหมคะ ฝั่งขวาก็จะเป็น 2h กำลัง2ตัวนี้กระจายออกมาจะกลายเป็น x บวก y บวกกำลัง2บวก z กำลัง2ลบ2 x บวก y คูณ z นะ ตัวล่างก็จะกลายเป็น x บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2บวก 2x บวก y คูณ z นะ สองตัวนี้รวมกันก็จะกลายเป็น2ของ x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง2บวก 2z กำลัง2ถูกไหม ถ้าคิดตามพี่ไม่ทันก็พอสแล้วลองคิดดูนะคะ แล้วทีนี้ไอ้ z สองตัวเนี้ยรวมกันก็คือเท่าไหร่คะ h กำลัง2บวก z กำลัง2เป็น4ใช่ไหมแล้วเอา2ไปคูณใช่ไหมตรงนี้คือเอา2ไปคูณก็คือเป็น8ใช่ไหมตรงนี้คือเป็น8แสดงว่า x บวก y กำลัง2ก็กลายเป็น กำลัง2ก็กลายเป็น34ลบ8เป็น26 26หาร2ก็เป็น13แสดงว่า x บวก y เป็นรูท13ต่อไปหา h ใช่ไหมหา h เราก็จะรู้ว่า9รูท3กำลัง2ลบ h กำลัง2นะก็คือจะกลายเป็นระยะตรงนี้นะคะ บวกกับรูท4กำลัง2 2กำลัง2ลบ h กำลัง2ใช่ปะ ก็จะกลายเป็นระยะตรงนี้นะคะรวมกันจะกลายเป็น x บวก y ซึ่งมันคือรูท13ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่จับยกกำลังสองทั้งสองข้างพี่จะได้เป็น9ลบ h กำลังสองบวก4ลบ h กำลังสองบวก2รูท9ลบ h กำลังสอง คูณกับรูท4ลบ h กำลังสองจะเท่ากับ13นะคะ9บวก4ก็เป็น13อันนี้ก็เหลือ0นะคะ แล้วก็ลบ h กำลังสองลบ h กำลังสองพี่ย้ายไปฝั่งขวาพี่จะได้เป็น 2h กำลังสอง นะฝั่งซ้ายจะเป็น2คูณ9ลบ h กำลังสองคูณ square root 9ลบ h กำลังสองคูณกับ square root 4ลบ h กำลังสองนี่ แล้วก็2ตัด2ได้อีกนะคะ พี่ก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างพี่ก็จะได้เป็น9ลบ h กำลังสอง กับ4ลบ h กำลังสอง จะได้ h กำลังสี่นะคะ ก็จ่ายเข้าไปนะก็ได้36ลบ13 h กำลังสองบวก h กำลังสี่ เท่ากับ h กำลังสี่นะคะ น้องก็จะได้ h กำลังสองเท่ากับ36ส่วน13หรือ h ก็คือ16ส่วนรูท13นะคะ เพราะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2นะ 2x บวก 2y h นะคะ ก็คือ x บวก y คูณ h นะคะ h เป็นรูท13 x บวก y เป็นรูท13 h เป็น6ส่วนรูท13พอคูณกันก็มาก็เหลือ6ตารางหน่วย นะ พื้นที่สามเหลี่ยมจะเท่ากับ6ตารางหน่วยซึ่งก็เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูที่เขาถาม นะคะ วิธีที่2นะคะก็คือเรามี สามเหลี่ยมลักษณะนี้ใช่ไหม เราอยากหาพื้นที่สามเหลี่ยมลักษณะนี้ จุดที่สังเกตก็คือจุดตรงนี้นะเป็นจุดกึ่งกลางด้านใช่ไหมคะ ก็คือระยะตรงนี้ กับระยะสีฟ้าเนี่ยเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้การสามารถใช้การหมุนรูปนะคะ หมุนให้ด้านสีแดงไปซ้อนกับด้านสีฟ้า นะคะ ก็จะทำให้เกิดลักษณะหมุนออกมาก็จะลักษณะแบบนี้นะ ตัวนี้จะยาว2แล้วตัวนี้จะยาว3นะ หมุนปุ๊บหมุนให้ด้านสีแดงไปเจอสีฟ้า นะ ลักษณะพื้นที่ก็จะออกมาลักษณะนี้นะ ก็จะเกิดพื้นที่เกิดสามเหลี่ยมที่มี ด้านประกอบมุมเป็นมุมยอดมุมหนึ่งเป็น3 4แล้วก็ด้านตรงข้ามเป็น5ตรงเนี้ยมันคือสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ปะ3 4 5 ซึ่งตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยกับมุมตรงเนี้ย มันเท่ากันเพราะว่ามันจะเป็นมุมตรงข้ามนะคะ มีด้านนี้เท่ากันมีด้านนี้เท่ากันแสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้ จะเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้าน นะถ้าเท่ากันทุกประการแสดงว่าพื้นที่เท่ากันนะ ก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมตัวบนน่ะสีดำเนี่ย สีดำตัวเริ่มต้นเลยเนี่ย จะมาเท่ากับพื้นที่ของสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งก็คือพื้นที่ก็จะกลายเป็นเศษ1/2คูณฐานคูณสูง ก็จะเป็น6ตารางหน่วยเหมือนกัน วันนี้ก็คือจะถ้าใช้การหมุนรูปก็จะไม่ต้องไปคำนวณ ไม่ต้องมีการคำนวณที่ ค่อนข้างจะยุ่งยากเหมือนวิธีแรกนะคะ แต่มันต้องอาศัยประสบการณ์และการทำงานและการทำโจทย์มาเยอะๆ ถึงจะมองออกเนาะ